สวัสดีครับ เช้านี้เคิร์มอยู่กันที่ จุดชมวิวบนสันเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีบ้านเราครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นนะครับ เคิร์มจะขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นบนสันเขื่อนครับมาดูครับ แสงแรกในยามเช้าสวยมากครับเช้านี้บนสันเขื่อนแก่งกระจานนี้ก็เปิดให้ขึ้นมาชมวิวแล้วนะครับ หลังปิดตัวมาประมาณสัก 2-3 เดือนได้ครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ แล้วด้านนี้ก็คือ วิวอ่างเก็บน้ำครับนี่ครับ แล้วก็วิวกำลังสวยเลยครับทุกคนดูครับ นี่ครับเคิร์มก็เริ่มขี่มอไซค์ออกจากบ้านมาช่วงเวลา 4:30นะครับ เพื่อมาชมแสงแรกในยามเช้าครับเดี๋ยวเช้านี้ก็มาลุ้นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ มุมนี้เลยครับทุกคน มีเจ้าถิ่นด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าถิ่นครับอ้าวขนมครก นี่ครับ ขนมครกแล้วก็ เคิร์มก็แวะซื้อกาแฟร้อนมาครับนี่ครับ สดชื่นครับรอลุ้นครับว่าพระอาทิตย์จะขึ้นสวยงามขนาดไหนครับเช้านี้จิบกาแฟรอครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ผมวิวสวยมากครับ สดชื่นในยามเช้านะครับ จิบกาแฟแล้วก็ชมวิวครับบน สันเขื่อนนะครับนี่ครับ โหน้ำเยอะมากครับดูครับ ครับโอ้โหถนนบน สันเขื่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วครับนี่ครับยามเช้าก็มาออกกำลังกายกันได้ครับนี่ครับน่ารักเลยครับอุ้มมา <laughs> ชื่ออะไรครับ
โคล่าค่ะ
น้องโคล่านี่
กลัวกลัว
กลัวเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเยอะแถวเนี้ย
<laughs> ครับผม นี่ครับ วิ่งออกกำลังกายกันได้ครับนี่ครับ นี่ครับ 7 โมงเช้าเลยครับพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นเขาลูกนี้เลยครับ โอ้เจ้าถิ่นนั่งเป็นเพื่อนจนหลับแล้วครับ นี่พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงขึ้นมาแล้วครับ โหสวยเลยครับ เช้านี้สวยมากครับทุกคน สดชื่นเลยครับ นี่ครับเคิร์มก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเคิร์มจะขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปตามสันเขื่อนแล้วก็วนไปออก ทางอุทยานนะครับ ตอนนี้ บนสันเขื่อนนี่ เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะออกไปทางนู้นได้แล้วนะครับหรือว่ารถยนต์ก็ได้ครับตอนนี้เปิดให้ไปได้แล้วนะครับหลังจากปิดตัวมานานครับไปครับออกไปชมความสวยงามกันครับ นี่ครับและนี่ก็คือวิวถนนที่ปิดมานานนะครับตอนนี้ก็มอเตอร์ไซค์ผ่านได้แล้วครับ โหเมื่อกี้นี้เคิร์มขี่มานี่วิวอย่างสวยเลยครับแล้วก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยครับ วิวตรงนี้เคิร์มไม่ได้ขี่มานานครับขี่มาจาก ถนนบนสันเขื่อนนะครับแล้วก็อ้อมมาอย่างนี้ครับ ตอนนี้เปิด ให้เรา ขี่เข้ามาชมได้แล้วนะครับเราดูวิวครับโอ้โห นี่ครับวิวมุมนี้ที่เคิร์มไม่ได้ มาสัมผัสนานมากครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อนเลยครับนี่ครับแล้วฝั่งนี้ก็มองเห็นถนนบนสันเขื่อนเต็มๆครับแล้วก็วิวภูเขา สวยงามมากๆครับดูครับ แล้วนี่ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ มาชมวิวสวยๆกันแล้วนะครับไปครับไปกันต่อครับ นี่ครับขี่มาได้นิดนึงก็เจอกับที่สะพานทำใหม่นะครับโอ้โหวางเสาไฟได้สวยมากครับไปรับชมกันครับนี่ครับโหงดงามเลยครับ สวยมากครับ เสาเป็นหงส์นะครับ ด้านบนเป็นหงส์ครับ โหสวยงามครับ
นี่ครับชมสะพานที่บูรณะใหม่เสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับ
และนี่นะครับเคิร์มก็พามาชมเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีบ้านเราครับก็เดี๋ยวนี้ถนนให้ขี่วนออกมาได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถนนสวยงามมากๆครับแล้วดูวิวครับ โหวิวถนนนี่อย่างสวยเลยครับทุกคนตามในคลิปที่เคิร์มถ่ายมาครับ สวยงามครับเพชรบุรีบ้านเรา วันนี้ก็สวัสดีครับ